สวัสดีผู้ชม นี่วันนี้ จะใช้โคนปีกไก่ โคนปีกไก่ แครอท หอมหัวใหญ่ มันฝรั่ง มะเขือเทศ เดี๋ยววันนี้ต้มซุป ต้มซุปกัน นี่ก็รากผักชีรากตั้งโอกระเทียม เดี๋ยวมาใส่กันทีหลัง เดี๋ยวรอให้น้ำเดือด เนี่ย น้ำตาชัยเดือดแล้วเนี่ย จะใช้ใส่ไก่ไปก่อนเลย เนี่ย น้ำเดือดแล้ว ตาชัยใส่ไก่ไปก่อน เดี๋ยวจะใช้มาหั่น แครอทหั่น หอมหัวใหญ่ หั่นมันฝรั่งกัน หั่นแบบนี้พี่น้อง หั่นยังไงก็ได้ แล้วแต่ตามใจชอบ แต่อย่าหั่นเล็กนะ หั่นใหญ่ๆ ต้มซุปต้องหั่นใหญ่ๆ เนี่ยหอมเนี่ยตาชัย หั่นสี่ไปเลย หัวต้องหั่นแค่สี่พอ แครอท ตาชัยก็หั่นเฉลียงเฉลียงนี่แหละ ตามความต้องการของเราทำไงก็ได้พี่น้อง ไปใส่มันฝรั่งใส่แครอทไปเลยพี่น้อง ไม่ต้องไปรอให้ไก่เปื่อย เพราะไก่นี้สุกง่าย เนี่ยใส่แครอทมันฝรั่งหอมหัวใหญ่ใส่ไปเลย แล้วก็ มะเขือเทศเอาไว้ที่หลังมะเขือเทศมันจะเปื่อยง่ายไง เอาไว้ที่หลังเนี่ย แล้วก็ รากผักชีกับรากตังโอใส่ไปเลย กระเทียมจีนใส่ไปเลย ปิดไฟแล้วตุ๋นไปเรื่อยๆพี่น้อง ตุ๋นไฟเบาๆ ยังไม่ต้องไปปรุงอะไรมัน โอ้ ผู้ชมเดือดพล่านเลย น่าจะเปื่อยได้ทีแล้วหอมมากเลยผู้ชมไหม มาตาชัยปรุงรสกันเลยตาชัยยังไม่ได้ปรุงรสอะไรนะเดี๋ยวปิดเบาไฟก่อน นี่ รสดีใส่ไป นิดหน่อย ซีอิ๊วขาว ต้มซุป โคนปีกไก่ กับแครอทมันฝรั่งหอมหัวใหญ่กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ ใส่ซีอิ๊วขาวผงปรุงรสผงชูรส น้ำมันหอย เฮ้ยหอมมากเลยท่านผู้ชม จะใช้ชิมน้ำหน่อย พอดีเลยพี่น้อง นี่ มะเขือเทศใส่ไปเลย โอ้โห น่ากินมาก มาปิดไฟ เดี๋ยวจะใช้ตักใส่ชามให้ดู นี่ โรยตั้งโอลงไป เดี๋ยวจะใช้ตักใส่ชามให้ดู ต้มซุป โคนปีกไก่กับแครอทมันฝรั่งแล้วก็หอมหัวใหญ่พี่น้อง นี่เป็นไง น่ากินไหม น่ากินมากเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวจะใช้ตักใส่ชามให้ เนี่ยท่านผู้ชม ต้มซุปโคนปีกไก่ ใส่มันฝรั่งใส่แครอทใส่หอมหัวใหญ่กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ นี่โรยด้วยตังโอ กระเทียมเจียว น่ากินไหมพี่น้อง น่ากินมากเลยเนี่ยซดน้ำร้อนๆเป็นกับแกล้มก็ดีเป็นกับข้าวก็อร่อยเลยเนี่ย เหมาะสำหรับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลย มื้อนี้ตาชัยทำให้กิน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยนะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนเลย ที่กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้ตาชัยกันเยอะๆนะ ขอบพระคุณมาก วันนี้กินกันให้อร่อยเลย ต้มซุปโคนปีกไก่ใส่แครอทใส่มันฝรั่งใส่หอมหัวใหญ่กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ สวัสดี